มาแล้วแนวทางหวยลาวพัฒนางวดวันที่ 13 เดือน 7 ปี 65 คำเตือนเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องไม่ได้สนับสนุนการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ทางช่องเป็นแค่แนวทางหวยรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีทุกคนครับมาแล้วมาแล้วแนวทางหวยลาวพัฒนาครับวันที่ 13นะครับเนาะเดือน 7 ปี65ครับได้ตัวใดครับว่าเมืองไงครับผมงวดที่แล้วครับมีผู้ใดถูกเลยครับพี่น้องครับ กะบ่เขาเนาะครับเนาะงวดนี้ครับโลดดีแล้วครับโลดดีแล้วครับงวดหน้าตามไหมพี่น้องสีเขาบ่เขากับบ่ฮู้คือกันครับ กดใช้พิจารณาเอาด้วยครับเด้อวิจารณ์ในการรับชมครับ ทุกอย่างเฮ็ดตามสูตรตามแนวทางครับผม พี่น้องที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์นะครับผมสิบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ ก็หวยกับมีหลุดมีเข่าครับผมแต่วันนี้มาตามกันต่อครับพี่น้องครับ ไปกันเลยครับ
ครับกลับมาเบิ่งแนวทางหวยลาวพัฒนาครับชุด4โตนะครับเนาะ งวดวันที่ 13 เดือน 7 ปี 65 ครับ ชุด4โตได้ดังต่อไปนี้ครับผม เอาปากกามาจดครับปากกามาจดด้วยคลิปไปกันเลยครับผม 1006 1015 1055 1054 นะครับมีอยู่4ชุดด้วยกันครับ ชุด4โตนะครับเนาะ1006 1015 1055 1054ครับผมนี่คือชุด4โตครับแนวทางหวยลาวพัฒนาครับวันที่ 13 เดือน 7 ปี 65 ครับ มักกับแคปไว้ครับบ่มักกับพานครับพี่น้องครับ กลับมาเบิ่งชุด 3 ตัวบนนะครับเนาะชุด 3 ตัวบนครับไปต่อไปนี้ครับผม 006 015 065 055 054 056ครับผม เน้นครับ006 015 055ครับผมนี่คือแนวทางหวยลาวพัฒนาครับชุด3โตครับงวดวันที่ 13 เดือน 7 ปี 65 ครับ ได้ดังต่อไปนี้ครับผม006 015 065 055 054 056ครับผมเน้น006 015 055ครับผม มักกับแคปไว้ครับพี่น้องครับบ่มักกับพานครับทุกอย่างครับ บ่มีเพลงหูครับหวยสองตัวใดครับทุกอย่างเฮ็ดตามสูตรและก็แนวทางครับผม ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมครับผม มักกับแคปไว้ครับบ่มักกับพานครับผม กลับมาเบิ่งชุด 2 ตัวบนครับ งวดวันที่ 13 เดือน 7 ปี65ครับแนวทางหวยลาวพัฒนาครับ ชุด 2 ตัวบนงวดนี้ได้ตั้งต่อไปนี้ครับผม 06 15 65 55 54 56ครับ 05 15 65 55 54 56ครับงวดนี้สุดหามาหลายครับ หามาหลายโตครับผม วันนี้หามานะครับเนาะเน้นนะครับเนาะเน้น06 15 55ครับ เน้น06 15 55ครับนี่คือ2ตัวบนครับผม งวดวันที่ 13 เดือน 7 ปี65นะครับ โลดนะครับ พี่น้องที่มักโลดมักวิ่งครับผม โลด0ครับบนครับโลด0วิ่งหาครับโลด0วิ่งหาครับงวดวันนี้ครับผม บนนะครับเนาะ รูด0วิ่งหาครับ พี่น้องที่มักโหลดมักวิ่งครับก็ลองพิจารณาเบิ่งครับผม
สมยศไอทีรับลงโปรแกรมนอกสถานที่รับลงโปรแกรมออนไลน์โทร 086-655-7112 รับรายละเอียดได้ที่ www.somyot.it.com
ครับกับเพื่อนครับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับสุด2ตัวล่างครับงวดวันที่13 เดือน 7 ปี65ครับได้ดังต่อไปนี้ครับ90 19 10ครับ90 19 10ครับเน้น10ครับลูดล่างนะครับ0แล้วก็วิ่ง1ครับผม ลูด0ครับวิ่งล่างครับ คือวิ่ง1ครับผม งวดนี้มีให้หน่อยนะครับสุดตัว2ตัวล่างครับงวดนี้เน้นๆครับ10พี่น้องครับ10ครับก็ชอบก็แคปไปครับบ่ชอบก็ผ่านครับผม ก็มาดูชุดกันครับงวดวันที่13 เดือน 7 ปี65ครับผมแนวทางหวยลาวพัฒนาครับชุด2โตครับบนล่างครับชุดกันกระแดงต่อไปนี้ครับผม มี90 19 10 06 55 54 6 5 5 6 5 3 1 5 6 3 7 4ครับผมมีทั้งหมดครับ12ชุดนะครับเนาะหลายครับผมก็มี90 10 1 9 0 6 5 5 5 4 6 5 5 6 5 3 1 5 6 3 7 4ครับผมมักตัวได้ก็เลือกเอาพี่น้องครับกับเบิ่งชุดเน้นนะครับตัวเน้นนะครับแล้วมีอยู่3ชุดด้วยกันนะครับผมเน้นนะครับมี10 06กับ15ครับ10 06กับ15นี่คือชุดเน้นครับผม นอกนั้นพี่น้องมักตัวใดพี่น้องก็เลือกเอาครับผม รูดบนนะครับเนาะรูดบนมี0ครับแล้วก็วิ่งหาครับรูดบนมี0ก็วิ่งหาครับล่างนะครับเนาะรูด0ครับล่างรูด0ครับวิ่ง1ครับผม ล่างนะครับรูด0วิ่ง1ครับนี่คือแนวทางหวยลาวพัฒนาครับผลวันที่13เดือน7ปี65ครับ มักกะแคปไว้ครับผมมักกะพาดครับพี่น้องครับ ครับเลือกเอาครับมักตัวใดก็เลือกเอาครับผมไม่มีหูนะครับหวยสองตัวใดครับผม
ครับพี่น้องครับเป็นยังไงครับเปิดแล้วครับผม เป็นตาเก่าว่าครับวันนี้ครับผม เนาะ เน้นเลยครับผม10ครับเน้น10นะครับเด้อข้างล่างครับตัวเดียวครับผมเน้น10ครับผมครับบ่ต้องซื้อหลายครับซื้อตัวเดียวพี่น้อง10ตัวเดียวนะครับเน้น10ครับงวดวันที่13เดือน7ปี65ครับ นะครับเนาะซื้อกลับนั่นแหละครับผม งวดที่แล้วก็โอ้ยออกตัวเก่าเนาะพี่น้องนะ1221ออกตรงนั้นนะครับ งวดก่อนนะครับเอาพึ่งออกเนาะครับเนาะ ออกตัวเก่าครับหวยลาวสิแหละครับหวยลาวจะออกตัวเก่าครับผมพี่น้องครับ ก็ลองพิจารณาเรื่องครับเด้อบ่มีไปหูนะครับพี่น้องครับหวยสอตัวใดครับผมกับวันนี้ครับอย่าลืมครับผมเข้ามาแล้วครับ คำเตือนนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับทางช่อง ไม่ได้สนับสนุนการเล่นการพนันนะครับที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับเราเป็นแค่แนวทางหวยรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เบิ่งแล้วชมแล้วครับพี่น้องครับวันนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกดกระดิ่งข้างล่างครับผมวันนี้ขอให้พี่น้องถูกหวยปังๆครับมีเงินเต็มกระเป๋าเลยครับเด้อ คลิปหน้าเจอกันไหมครับ วันนี้ไปก่อนครับพี่น้องครับสวัสดีครับ